สหรัฐอเมริกาน่าจะมีการตอบรับข่าวไปพอสมควรนะครับเรื่องของผลประกอบการสัปดาห์นี้บริษัทจดทะเบียนที่ไม่ใช่สถาบันการเงินผลประกอบการโดยเฉลี่ยจะออกมาดีครับ
เดี๋ยวให้คุณเอกพูดเรื่องหุ้นก่อนตลาดหุ้นก่อนอ่า
เอาตลาดหุ้นก่อน นะครับวันนี้ rebound วันแรกนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับหลายคนถามว่าตลาดสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงคือจริงๆเตรียมมาบอกอยู่แล้วว่าสัปดาห์นี้มีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
rebound จะ rebound ไม่แรงนะครับ
โอ้ค่ะ
คุณนินาท่านผู้ชมครับถามว่าทำไมมีโอกาส rebound ต้องย้อนกลับไปเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่หุ้นตกมาทั้งสัปดาห์มีอยู่ สองสาม เหตุผลครับหนึ่งสหรัฐอเมริกา
ใช่ค่ะ
นะครับสองเรื่อง โอ อาร์ ในการกองทุนที่มีการขายออกมานะครับสามเรื่องของผลประกอบการที่ออกมาก่อนหน้านี้แต่สถานการณ์สัปดาห์นี้ตรงข้ามกันครับสหรัฐอเมริกาเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยววันสัปดาห์นี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังน่าจะมีการตอบรับข่าวไปพอสมควรนะครับเรื่องของผลประกอบการสัปดาห์นี้บริษัทจดทะเบียนที่ไม่ใช่สถาบันการเงินผลประกอบการโดยเฉลี่ยจะออกมาดีครับแล้วก็สุดท้าย
อืม ค่ะ
เรื่องของการจอง โอ อาร์ เขาจองกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้เป็นวันเกือบสุดท้ายแล้วเพราะพรุ่งนี้นะคะสำหรับรายย่อยวันที่สองกุมภาพันธ์ตอนเที่ยงจะจบแล้วไม่สามารถจองได้
ครับ ครับเพราะฉะนั้นตลาดมีโอกาส rebound ครับแต่ไม่แรงครับไปดูทางเทคนิคเลยว่าทำไมไม่แรงครับ
ค่ะ
เหตุผลที่ไม่แรงถ้าเราดูกราฟนะครับเราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของ SET Index เนี่ยแถวแถว พันห้าร้อย เป็นแนวต้านแล้วครับเพราะฉะนั้นการลงมาจากตัวเลขประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยมาถึงเกือบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดต่ำสุดวันศุกร์อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับเกือบร้อยจุดนะฮะเพราะฉะนั้นการเด้งรอบนี้จะไม่เกิน
ค่ะ อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ครับ
ค่ะ
อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยในวันนั้นเพราะฉะนั้นโจทย์คือต้องหาตัวเล่นเหมือนเดิมครับและต้องเล่นสั้นเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมนำเสนอสองตัวกรอบจุดสูงสุดวันนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณพัก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ต้นๆนะครับ
โอ้ค่ะ
แต่กรอบทั้งสัปดาห์จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆ